ไม่อยากอยู่ดีมีสุขเหรอตื่นเช้ามาเราจริงไหม ไม่เอาใช่ไหม แบบไหน แม่มาพี่น้อง พี่น้องเอ้ย
เกี่ยวข้องก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ พี่น้องก็เลยมีความกังวลตอกย้ำที่อุบลรัฐ ก่อนหน้านั้นก็มีกรณี หน่วยงานภาครัฐก็ ไม่สามารถ
ไม่ชีวมวลใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรามาเรียกร้องสิทธิ์ของเรา
วันนี้เขาเลยมาอยู่หน้าสารกลางเป็นพื้นที่ทุ่งนาเป็นแหล่งธรรมชาติอันดีงามมีประวัติเป็นโรงงานไฟฟ้าชีวมวลที่ใหญ่ที่สุดลูกเล็กเด็กแดง คนเฒ่าคนแก่ เพิ่นอยู่ของเพิ่นดีๆ
รู้มาว่าโรงงานน้ำตาลเนี่ยเขาเอาเปรียบเขาทำไหน ลุกขึ้นไปเดินเลย เอาไปน้อง ใช่ไหม พี่น้องครับ พี่น้องครับ
โรงงานที่มา ด้วยถ้ามื้อนี้บ่ได้พบกับผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเฮาสิบ่ยอมไปไสแม่นบ่พี่น้อง เฮาต้องการ แต่มื้อนี้ พี่น้องทุกคนต้องการมาพบท่านผู้ว่าเพราะว่า ข้อมูลที่พวกชาวบ้าน
แล้วเรา ใส่น้ำถึงมากเลย ใส่น้ำถึงนะบ้านเราเป็นคนไม่ตั้งใจ คนรักบ้านเกิด ที่หาไปเพื่อเอาล้อผู้ว่า ราชการจังหวัดเรา
เป็นคนรับผิดชอบและชุมชนประชาชนคือเก่า
ไม่ช่วยครับ
เขาก็แจ้งไปที่อำเภออำเภอไปจัดประชุมก็ว่าไปตาม
ประชุมค่ะ
อย่างนี้ดีกว่า
ให้ข้อมูล ในโครงการในรายละเอียดโครงการ
มาตรา
ซึ่ง ชาวบ้านยืนยันว่า EIA ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับในส่วน
คือรัฐบางทีมันทำได้ไม่หมด นี่เราต้องทำตามที่เขามีขอบเขตให้ทำ บางทีเราอยากทำแต่ทำไม่ได้
เอาแล้วทำไมลุง